อ๋อส่วนใหญ่ก็จะถามว่าเป็นกุ้งจริงไหมเป็นของจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปั้นเองทุกชิ้นเลยค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างทำจากดินไทย แล้วก็ปั้น แล้วก็มีการลงสี จริงๆศึกษาดินมาหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินเบาดินไทยหรือว่าดินอื่นๆ แต่ว่าคุณสมบัติของดินไทยมันเหมาะสมที่สุดค่ะ เพราะว่ามันสามารถทนต่อการตกหรือว่าการจับได้ค่ะ สามารถกันน้ำได้ ชิ้นละ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ สามารถทำได้ทุกลายเลยค่ะ กำไรก็จะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะจ๋านะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ ค่ะ เมนูแรกนะคะ ก็จะเป็นแกงเขียวหวานค่ะ เป็นอาหารไทยค่ะ แล้วก็จะมีคะน้าหมูกรอบ แล้วก็จะเป็นเมนูขนมไทยนะคะ เป็นบัวลอยไข่หวานค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกุ้งดองน้ำปลาค่ะ ที่ตอนนี้กำลังลงอยู่ใน TikTok นะคะ แล้วก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ แล้วก็จะมีผัดไทยกุ้งสดขาหมูค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็สามารถปั้นเป็นเมนูอื่นๆได้อีกค่ะ เป็นกระจกนะคะ ก็จะมีเป็นคอนเฟกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพายผลไม้ มีหมูกระทะค่ะ ส้มตำ คุกกี้ แล้วก็เป็นกะเพราค่ะ ค่ะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการใช้ทำเคสกุ้งดองน้ำปลากันนะคะ อย่างแรกค่ะ ก็จะเป็นตัวน้ำยาเรซินค่ะ ที่จะใช้ทำส่วนน้ำของน้ำปลาค่ะ แล้วก็จะมีสีผสมเรซินที่ใช้ผสมกับเรซินนะคะ ไม้คนค่ะ แล้วก็แก้ว แล้วก็จะมีดินไทยค่ะ ที่จะใช้เป็นตัวปั้นทุกอย่างในเคสเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ได้จากการปั้นจากดินไทยค่ะ ก็จะมีพริก มีกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดพริกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวกุ้งค่ะ อันนี้จะเป็นแบบที่ลงสีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์ในการทำเป็นตัวกุ้งค่ะ แล้วก็จะมีสีอะคริลิกนะคะ ที่ใช้เพ้นท์สำหรับระบายสีเป็นตัวกุ้ง แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้จะทำเป็นเคสกุ้งดองน้ำปลาค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มจากการเอาดินไทยที่เป็นสีขาวเลยค่ะนำมาปั้นเป็นรูปแบบรูปทรงต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องรอเวลาทิ้งให้เขาแห้ง แล้วก็ลงสีค่ะ น้ำที่ใช้ดองกุ้งผสมเรซินก่อนค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาผสมสี ก็จะใช้เป็นสีผสมเรซินนะคะ จะใช้สีดำค่ะ สีน้ำตาล สีส้ม แล้วก็สีเหลืองค่ะ จากนั้นก็จะเทน้ำยาเรซินที่ผสมเรียบร้อยนะคะ ลงไปบนเคสค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วก่อน จากนั้นนะคะก็จะเริ่มติดตัวดินไทยที่เราปั้นเป็นวัตถุดิบต่างๆนะคะ เริ่มด้วยติดตัวกุ้งค่ะ หาองศานะคะ ให้มันพอดีกับตัวเคส ก็จะเริ่มตกแต่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแบบหั่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็ จะเอาน้ำนะคะที่ทำไว้เมื่อกี้ค่ะ มาราดบนตัวกุ้งอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นพริกแบบนี้นะคะ ค่ะเคสของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นเคสกุ้งดองนะคะ เป็นกระจกนะคะ เพราะว่าอยากตอบโจทย์ให้ผู้หญิงค่ะ เอาไว้ส่องกระจกแล้วก็สามารถพกพาได้ในกระเป๋าเล็กๆค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ หมูกระทะค่ะ ก็จะมีกุ้งค่ะ มีหมู มีหมูก็จะเป็นหมูแบบต้ม แล้วก็หมูแบบที่อยู่บนกระทะค่ะ แล้วก็จะมีผักกาด แล้วก็มีน้ำแกงค่ะที่ทำจากเรซินค่ะ ส้มตำก็ค่อนข้างหลายองค์ประกอบเหมือนกันค่ะ ก็จะมีเป็นกุ้ง มะเขือเทศ แล้วก็เส้นมะละกอ เส้นแครอทค่ะ ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูนะคะ ได้ที่ TikTok ค่ะ แล้วก็จะมี IG นะคะ เอาไว้สำหรับสั่งซื้อ แล้วก็สามารถดูรูปภาพอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ
ทางด้านน้องจ๋าเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่เข้าสู่หน่วยบ่มเพาะของเราค่ะที่จะเข้าสู่การพัฒนาค่ะสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคตค่ะตัวน้องเองอะค่ะเขาจะเริ่มริเริ่มในการทำขึ้นมานะคะมหาวิทยาลัยมีหน้าที่ในการหนุนเสริมเด็กค่ะว่าเด็กควรที่จะกำหนดทิศทางทางการตลาดยังไงเด็กควรที่จะคิดต้นทุนยังไงในเรื่องของการทำบัญชีต้นทุนต่างๆค่ะในการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น branding หรือเส้นทางเกี่ยวกับการนำน้องเข้าสู่องค์กรหรือตลาดจะช่วยสนับสนุนในส่วนนั้นค่ะ
ตอนนี้ไม่มีหน้าร้านนะคะ จะขายเป็นในออนไลน์อย่างเดียวค่ะ ค่ะ ถ้าใครจะสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง IG ค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็รอทำ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ สามารถสั่งลวดลายอื่นๆ นอกจากที่ร้านทำได้นะคะ สามารถส่งรูปภาพของจริงมาให้ได้เลย สามารถปั้นได้ทุกลายค่ะ ถ้าเป็นแบบของทางร้านก็จะ สามร้อยหกสิบ ค่ะ แต่ถ้าสั่งทำก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ หรือว่าจะเหมาะกับการนำไปให้เป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนนะคะ หรือจะเป็นของที่ระลึกให้ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจชี้ช่องรวย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ
ทีเดียวจบพบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกทุกๆคนมาทางนี้มีโอกาส